กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนแล้วครับเด้อสวัสดีสบีรัต เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ครับผมสวัสดีครับ โอ้ครับพี่น้องเอ้ย มันมาอีกแล้ว มันมากับความมืดมาอีกแล้วครับผม มันมาอีกแล้วครับผม โอ้ยตกทุกมือเลยครับ น้ำก็เต็มสาแล้วครับผม ถ่วมแพไปแล้วครับ ถ่วมสะพานไปแล้ว ผมสิซุ่มให้เบิ่งครับผม เรียบร้อยครับ ถ่วมครับถ่วม ถ่วมสะพานไปแล้วครับผม ท่วมสะพานไปเรียบร้อย อันนี้ก็เฮาก็เอา ปล่อยน้ำอยู่ด้วยครับเด้อ กำลังเปล่งน้ำออกครับผมนี่โอ้โหตกมื้อนี้หนักเลยครับผม แต่ว่าบ่มีลมครับมื้อนี้มีแต่ฝนอย่างเดียวเลย มื้อวานนี่สุดยอดเลยครับอือหือลมอย่างเดียวครับเมื่อวานนี้ วันนี้มีแต่ฝนครับไม่มีลมครับวันนี้ นี่ครับ ว่าแม่น พัทยาว่าแม่นบางแสนแล้วครับเลยอันนี้คือ น้ำในนาครับผม เป็นการฤดู เฮ็ดนาครับมันก็เป็นช่วงหน้านาครับผม อ่าเอากาเอามุงครับผม ครับ เดี๋ยวเราก็ได้เป่งน้ำออกกันแล้วครับ เดี๋ยวพี่ครับผม สระ เป็ดบอกสบายเลยครับสระนี่ น้ำไหลครับ โอ้ครับผมเป็ดอยู่ผุนเลยเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง เป็ดอยู่กับพ่อผมครับ โพนครับผม ขาวๆผุนเลย พอแล้วกำลัง ไอ้นี่ครับ กำลังเป่งน้ำอยู่ครับผม เพราะว่าน้ำมันสิล้นสระครับ น้ำสิล้นสระเพราะว่าน้ำมันมาจาก ข้างบนครับผม น้ำมันไหลมาจาก หน้าบนครับมันลงมาข้างล่างมาจุดนี้จุดเดียวครับผม นี่ครับ อันนี้ผมซูมไกลนะครับเด้อ ปิ้วนี่ครับ ต้นมะพร้าวก็เฮาก็ตัดเรียบร้อยแล้วครับเด้อ เรียบร้อย ออกเก็บเรียบร้อยครับ นี่ก็สิเป็น กำลังเปล่งน้ำออกอยู่ครับผม น้ำท่วมเขาเห็นแต่ปลายวีวีครับผม ว่าเจ้าสิหนีเจ้าคือว่าบอกอ้ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ครับ เปิด เดี๋ยวสิไปเอาแหก่อนครับผม มาหว่านปลา ปลามีบ่เนาะ เอ้ยตกมาอีกแล้วครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นทั้ง โคกหนองนาทองนรนี่ครับผมนี่ครับ ตอนนี้น้ำก็อยู่ประมาณเมตรหนึ่งครับผม บ่ถึงเมตรหรอกครับประมาณแปดสิบเก้าสิบเซนครับ เว้ยครับเมิดมาอีกแล้ว ถ้าน้ำเต็มนี่ก็ เพราะว่าน้ำมันสิมีพักอยู่ครับผมพักลงไปอันนี้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเซนครับจากโคนลงไป อันนี้ขึ้นมาอีกเมตรห้าสิบเมตรหนึ่งครับผมเมตรห้าสิบ อันนี้เขาก็ได้เป็นปล่อยปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเด้อ เดี๋ยวผมสิได้อัปเดต คลิปอัปปลาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งนำกันครับผม มาแล้วครับฝน ฝนมาแล้วครับ แบตเตอรี่ของคุณใกล้จะหมดโอ้โหตายแล้ว เหลือสิบโอ้ยหอดยี่สิบวิวะเนาะหอดยี่สิบนาทีวะเนาะครับนี่ครับบรรยากาศ ถ่ายไว้บ้างครับผม ก่อนน้ำสิบก ก่อนน้ำสิลงครับ เนี่ยก็ได้ปล่อยปลาเป็นที่เรียบร้อยครับผม ปล่อยปลาหมดทุกสระแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ ล้อมผ้าแยงครับผม ล้อมไว้เพื่อน้ำล้นสระครับเพื่อปลามันออก แต่ว่ามันก็เหลือหลายหรอกครับว่าแต่ว่าเราก็กันไว้ก่อนครับผม กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าแย่มาเราจะกันไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำก็อยู่ประมาณบ่ลึกปานใดครับ ก็ประมาณ หกสิบครับห้าสิบหกสิบเซน เจ็ดสิบเซนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราสิได้ เอาผาแงงมาล้อมไว้ครับ ผาสแลมมันแหละครับผาแงงมาล้อม บริเวณไว้ครับบริเวณสระไว้ครับผม เพราะว่าเราได้ทำการปล่อยปลา ไปทุกบ่อแล้วครับผม เดี๋ยวปลาเราสิบืนหนี ฝนตกมาแห้งๆเอาไว้นอนหลับตื่นขึ้นมาห้วย ว่านปลาเจ้าของยังอยู่ห้วย มาเบิ่งห้วยไปไสเบิดน้อว่าโยนให้อาหารให้บ่คือจั่งบ่มากินบ่ได้แท้มันหลอยหนีเบิดแล้วไปนำน้ำเบิด ครับลงปลาเบิดอันนี้บ่อนี่ผมสิลงปลาปลาบึกนะครับเด้อ ปลาบึก ลงปลาบึกกับปลา อันนี้ครับ ปลาบึก ปลาหยังน้อจำบ่ได้ครับ ตอนนี้เขากำลังนิยมกันครับทั้งบ้าน ผมก็นึกชื่อบ่ออกครับ คล้ายๆกับปลาบึกนี่แหละครับคือกันเลย โคกหนองนาท่งนาดูนอินดี้ครับผม มันจะกลายเป็นน้ำนะครับนี่ทั้งนี้เรียบร้อยครับผมทั้ง เรียบร้อยดีครับทั้งนี้นั่นครับ เรียบร้อยเลย น้ำท่วมเขาเห็นแต่ปลายวีวีครับผม ทั้งรถแล่นทั้งผุ่นสิเป็นทั้งมัน มันนายุงแล้วครับเด้อทั้งผุ่นบ้านนายุงครับ ครับ จะวานเขาไว้ครับผม ถามเบิ่งกันครับว่าสิรอดบ่รอด ครับทั้งผุ่นครับทั้งรถแล่นไป บ้านนายุงนุนขวาวครับออกผุ่นได้ นี่ครับ โอ้น้ำ น้ำไหลครับ ว้ยมันสิเข้ามาหาเฮาบ่ล่ะนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ ขอจอบเบิ่งแหน่ ขอแนมเบิ่งแหน่ขอส่องเบิ่งแหน่สิฮอดข่อยบ่ เจ้าสิมาฮอดข่อยบ่โอ้ บ่ฮอดหรอกครับสูงเติบ พอดีเฮาได้เอาคันดิน คันดินจากสระนี่ครับจากที่เฮาขุดเฮาก็ เอามาให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นครับ ก็สิบ่มีสิทธิ์ที่ว่าสิมาหาเฮาได้หรอกครับ เพราะว่า ของเขาเจ้า ของนาทางนี้เขาเจ้าท่วมเบิดครับผม ท่วม ข้าว ข้าวเห็นแต่ลมวีวีครับผม เห็นแต่ปลายข้าว เพราะว่าฝนตอนนี้มันก็เป็นช่วงฤดูฝนครับมาตลอดเลย มันมาอีกแล้วมันมากับความมืด มืดตกปุ๊บเลยครับผมมืดปุ๊บตกปุ๊บเลย นะครับหมด สบายหมอสบายมือสบายบายครับผมทางนี้บ่เป็นหยังครับสูงเพราะว่าเฮา เฮา วางโปรเจกต์ไว้แล้วครับผมว่าเฮามันต้องสูง บ่สูงบ่ได้ครับ บ่สูงแล้วน้ำเข้ามาแท้ครับ นี่ครับ สูง สูงไว้ดีที่สุดครับ พื้น ของเรามันก็ยังเหลืออีกหลายครับนี่ครับ สาเฮาเพราะว่าผักนี่ยังบ่เต็มครับ กี่ทางคุณครับน้ำเขาเจ้า ทางนาเขาเจ้าครับ ตอนนี้เฮายังบ่ทันได้เครื่องเลยครับผมน้ำ ตอนนี้อยู่ประมาณห้าสิบเซนครับ ห้าสิบ แต่สิขึ้นมาอีกตรงนี้ครับตรงตรงมือผมนี่นะขึ้นมาอีกตรงตรงนั้นห้าสิบตรงนี้ขึ้นมาอีกห้าสิบ แล้วขึ้นมาข้างเทิงพี่อีกครับข้างเทิงภาคอีกห้าสิบขึ้นมาอีกเทิงอีกห้าสิบครับผมเหลืออีกสองเมตรครับผมประมาณเมตรห้าสิบครับผม น้ำยังบ่เคืองเลยครับสบาย ดับได้ สิซูมให้เบิ่งไกลๆครับ นี่ครับฝั่งพุ่นฝั่ง เบิ่งครับน้ำ น้ำแห้งแห้งครับโอ้ยฝนครับฝนเบิดมื้อเลยครับมื้อนี้หนักพร้อม หนักครับเขาเจ้ากำลัง ย่างมาเบิ่งนาครับเพราะว่า น้ำท่วมข้าวครับ ทางพุ่นทางบ้านนายุงนะครับเด้อ วัดบ้านนายุงครับ ทางเป็นกำแพงขาวๆนั่นล่ะครับบ้านนายุง เพราะว่าเดี๋ยวฝนมันสิมาครับ อันนี้ผมซูมใกล้ให้เบิ่งนะครับเด้อผมบ่ได้เดี๋ยวผมซูม ครับมันก็สิไกลอยู่ครับโอ้นะครับ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่ง พ่อครับพ่อพ่อพ่อเลากำลัง เอาอันนี้ออกครับพ่อกำลังเอาไอ้ พ่อกำลังเอา กำลังปานน้ำออกครับเอาน้ำออกอันมาคันแน่คันนาครับเพราะว่า เดี๋ยว น้ำมันสิล้นสระครับผมเป่งออกมา โอ้ย พอ บ่แม่นหลันมาเอาซะเหรอ อันนี้ซูมไก่นะครับเด้อซูมไก่ พอเราย่านน้ำท่วมสาครับ ครับ เป็ดครับเป็ดสบายเลยครับมีน้ำเล่นสบายเลย เล่นน้ำสบายเลยครับ ผมมาเก็บปลาคอแถวนี้นะครับปลา ปลามันขึ้นจากสระนี่ครับปลามันขึ้นจากสระใหญ่ มันกระโดดกระโดดแล้วมันออกไปบ่ได้ครับมันติดผาแงง ผมมาเก็บไปหลายอยู่ครับ หลายโลอยู่ ป๊อดฝนมาแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้องเอ๋ยครับฝนมาแล้ว ครับฝนมา ไปแล้วครับเด้อ คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้นะครับกดสับกระดิ่งด้วยแล้วครับเด้อไปแล้วครับฝนมาแล้วสีบ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับใหม่ๆจากท่งนาดูนอินดี้ครับผม ครับฝนมาแล้วครับ อันนี้คือฝนแล้วครับเด้อ พ่อให้พ่อฝนมาแล้วเลย น้องฝนมาหาแล้วฝนอย่างนี้ไม่ต้องการแล้วมาทุกวันเลย ไปแล้วครับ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 